สวัสดีค่ะ พบกับวัน Prime Time ค่ะ ค่ะหลายๆคนนะคะก็อาจจะสนใจที่จะเดินทางมาประเทศออสเตรเลียนะคะ แต่ว่าก่อนเราจะเดินทางมาประเทศออสเตรเลียเนี่ยอย่างแรกที่เราต้องทำก็คือวีซ่านะคะ วันนี้ก็เลยจะมาพูดถึงประเภทของวีซ่าที่จะเดินทางมาประเทศออสเตรเลียนะคะ จะมีวีซ่าประเภทไหนบ้างนะคะ แล้วก็วีซ่าไหนเหมาะกับใครนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ค่ะก่อนอื่นนะคะต้องบอกว่ามันไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องวีซ่าแล้วก็ไม่ได้เป็นตัวแทนของเอเจนซี่ใดๆนะคะ
ก็แค่ไปหาข้อมูลแล้วก็มาแชร์ให้เพื่อนๆฟังอยากให้เพื่อนๆได้ไอเดียนะคะ ว่าแบบเออจะมาออสเตรเลียเนี่ยมันมีวีซ่าอะไรบ้าง แล้วก็วีซ่าไหนที่เหมาะกับเรานะคะ
เพื่อที่เราจะได้มีข้อมูลเบื้องต้น ถ้าคลิปนี้มีข้อมูลอะไรผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ถ้าใครอยากรู้วีซ่าประเภทไหนเพิ่มเติมเนี่ยก็ให้เข้าไปในเว็บไซต์ของ Immigration หรือว่าเข้าไปติดต่อเอเจนซี่โดยตรงนะคะ เขาก็จะสามารถให้รายละเอียดค่ะอ้นเคยทำคลิปเกี่ยวกับ หก เอเจนซี่แนะนำสำหรับการทำวีซ่ามาประเทศออสเตรเลียนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็เข้าไปดูคลิปเก่าๆได้นะคะ เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันเลยนะคะว่ามีวีซ่าประเภทไหนบ้างนะคะ วีซ่าในการเดินทางเข้าประเทศออสเตรเลียก็จะแบ่งหลักๆอยู่เป็น สอง ประเภทใหญ่ๆนะคะ ก็คือวีซ่าชั่วคราวแล้วก็วีซ่าถาวร วีซ่าชั่วคราวเนี่ยก็จะแบ่งย่อยๆออกเป็นอีกประมาณ ห้า ประเภทวีซ่านะคะ อันแรกเลยนะคะ ก็คือวีซ่าท่องเที่ยวค่ะวีซ่าท่องเที่ยวก็ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะคะ ว่าเป็นวีซ่าท่องเที่ยวก็สำหรับคนที่จะมาเที่ยวออสเตรเลียในระยะสั้นไม่เกิน สาม เดือน อย่างเช่นพวกมา มาเยี่ยมญาติมาเที่ยว มาประชุมอบรมสัมมนาอะไรพวกนี้นะคะ ก็สามารถใช้วีซ่าตัวนี้ในการเดินทางมาประเทศออสเตรเลียได้ แล้วก็ต้องเดินทางออกนอกประเทศออสเตรเลียภายใน สาม เดือนนะคะ ค่ะสำหรับวีซ่าตัวที่สองของวีซ่าชั่วคราวนะคะ ก็คือวีซ่า ทำงานและท่องเที่ยวในประเทศออสเตรเลียหรือว่า Work and Holiday Visa เป็นวีซ่าที่เหมาะสำหรับคนที่จบปริญญาตรีแล้วก็มีอายุระหว่าง สิบแปดถึงสามสิบ ปีนะคะ เป็น วีซ่าที่เขาร่วมกันระหว่างรัฐบาลออสเตรเลียกับรัฐบาลไทยให้คนมาท่องเที่ยวแล้วก็ทำงานในประเทศออสเตรเลียได้ในระยะเวลา หนึ่ง ปีนะคะ แล้วก็พอหมด หนึ่ง ปีเนี่ยเราก็สามารถที่จะ
เหมือนทำเรื่องต่อในปีถัดไปได้ ซึ่งรายละเอียดตรงนี้ก็ต้องไปหาข้อมูลเพิ่มเติมกันอีกทีนะคะ
ถ้าใครที่สนใจวีซ่าตัวนี้มันจะมีคลิปที่อ้นทำไว้เกี่ยวกับ Work and Holiday Visa ในการเตรียมตัวที่จะมาวีซ่านี้นะคะ เพื่อนๆก็เข้าไปดูกันได้นะคะ เดี๋ยวอ้นจะขึ้นลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปด้วยนะคะ เข้าไปดูกันได้จะได้เตรียมตัวนะคะ เพราะว่าวีซ่านี้เปิดช่วงเดือนกรกฎาคมของทุกปีนะคะ แล้วก็จะมีแบบเหมือนรอบเก็บตกเรื่อยๆนะคะ วีซ่าตัวนี้นะคะก็เหมาะมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่อยากจะมาลองดูก่อนว่าประเทศออสเตรเลียเนี่ยเราสามารถอยู่ได้ไหม ถ้าเกิดว่าหมดวีซ่าตัวนี้แล้วใคร ชอบแล้วก็อยากจะอยู่ต่อก็สามารถเปลี่ยนเป็นวีซ่าตัวอื่นได้ ก็ถือว่าเป็นวีซ่าที่น่าสนใจตัวหนึ่งในการเริ่มต้นมาประเทศออสเตรเลียนะคะ ต่อไปนะคะก็คือวีซ่านักเรียนก็ตามชื่อเลยนะคะ เป็นวีซ่าสำหรับการเข้ามาเรียนตามหลักสูตรของประเทศออสเตรเลียทำให้กับคนอายุตั้งแต่ หก ขวบขึ้นไปเลยนะคะ ถ้าอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีเนี่ยก็สามารถทำเรื่องให้ผู้ปกครองติดตามมาด้วยได้นะคะ ระยะเวลาสามารถอยู่ได้นานถึง ห้า ปีขึ้นอยู่กับระยะเวลาเรียนตามคอร์สเรียนนั้นๆนะคะ วีซ่าตัวนี้ก็คือจะเหมาะสำหรับคนที่อยากมาเรียน เวลาทำงานเราก็จะน้อยลงนะคะ เพราะว่าเราจะต้องเข้าเรียนด้วย เพราะเขาจะมีการแบบเช็ค attendance ของการเข้าเรียน ใครที่ขาดเรียนบ่อยๆเนี่ยก็อาจจะถูกยกเลิกวีซ่าได้นะคะค่ะอันต่อไปก็คือวีซ่าทำงานชั่วคราวนะคะ ก็วีซ่าตัวนี้เนี่ยก็เป็นวีซ่าที่ได้รับคำเชิญหรือว่าการสนับสนุนจากนายจ้างที่อยู่ประเทศออสเตรเลียให้เข้ามาทำงานในช่วงระยะเวลาสั้นๆตามที่นายจ้างกำหนดนะคะ ก็วีซ่าตัวนี้ก็อาจจะต้องมีหลักฐานข้อมูลการเชิญหรือว่าการสปอนเซอร์จากนายจ้างที่อยู่ประเทศออสเตรเลียให้สามารถเดินทางเข้ามาประเทศออสเตรเลียได้นะคะ ค่ะวีซ่าอันสุดท้ายของวีซ่าชั่วคราวนะคะ ก็คือวีซ่าขอผ่านเข้าออกประเทศออสเตรเลียนะคะสำหรับคนที่ใครที่จะเดินทางจากประเทศหนึ่งไปอีกประเทศหนึ่งแล้วต้องผ่านประเทศออสเตรเลียเนี่ยก็เช็คกันให้ดีว่าจะต้องขอวีซ่าผ่านเข้าออกประเทศออสเตรเลียหรือเปล่า ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะอยู่ภายในเวลา เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนะคะค่ะต่อไปมาถึงประเภทของวีซ่าถาวรนะคะ ซึ่งเป็นวีซ่าที่หลายคนเนี่ยที่มาอยู่ออสเตรเลียนะอยากได้มากๆ มันก็คือวีซ่าที่เราสามารถอยู่ออสเตรเลียได้อย่างถาวรนะคะ แล้วก็มีสิทธิ์ที่จะได้เป็นพลเมืองของประเทศออสเตรเลียด้วยนะคะ ก็แบ่งเป็นสามประเภทใหญ่ๆ ก็คือวีซ่าครอบครัว วีซ่าทำงาน แล้วก็วีซ่าธุรกิจนะคะค่ะอันแรกนะคะก็คือวีซ่าครอบครัว วีซ่าครอบครัวเนี่ยก็เป็นวีซ่าที่เราทำเรื่องติดตามคนในครอบครัวที่ถือสัญชาติออสเตรเลียนะคะ ส่วนใหญ่ก็คือหมายถึงญาติสายตรง อย่างพวกสามีภรรยาหรือว่าลูกนะคะ ถ้าเราทำเรื่องผ่านแล้วเนี่ยเราก็จะได้เป็น พี อาร์ หรือว่า Permanent Resident สำหรับการยื่นขอวีซ่าติดตามหรือว่าวีซ่าครอบครัวเนี่ยหลักฐานหรือว่าเอกสารที่สำคัญก็คือเป็นเอกสารเกี่ยวกับความสัมพันธ์นะคะ
สมมติว่าเราจะยื่นเรื่องในฐานะสามีภรรยาเนี่ยเราก็ต้องมีพวกทะเบียนสมรสหรือว่ามีบัญชีที่เปิดร่วมกันที่อยู่อาศัยอยู่ที่อยู่เดียวกัน แล้วก็มีแบบอื่นๆอีกมากมายนะคะ พวกแชทไลน์ต่างๆ รูปถ่ายอะไรพวกนี้นะคะ
ก็ยิ่งเอกสารเราพร้อมมากแน่นมากเนี่ยก็มีโอกาสสูงที่วีซ่าจะได้รับการอนุมัตินะคะใครมีความสัมพันธ์ที่แบบเหมือนค่อนข้างจะซับซ้อนก็แนะนำให้ปรึกษาเอเจนต์ที่มีประสบการณ์นะคะ เพราะว่าเขาจะ รู้ว่าจะต้องยื่นเอกสารอะไรบ้างที่จะทำให้วีซ่าเราเนี่ยได้รับการอนุมัตินะคะ ค่ะสำหรับวีซ่าถาวรอันต่อไปนะคะ ก็คือวีซ่าทำงาน วีซ่าตัวนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่มี มีทักษะมีประสบการณ์ มี skill ในอาชีพที่ขาดแคลนของประเทศออสเตรเลีย เป็นอาชีพที่มีความต้องการสูงในประเทศออสเตรเลียนะคะ มันจะมีเว็บไซต์ที่บอก list ของอาชีพขาดแคลน แล้วก็เป็นอาชีพที่ทางออสเตรเลียเนี่ยเขาจะให้วีซ่า กับคนที่อยู่ในสายงานพวกนี้นะคะ ความต้องการแต่ละรัฐก็จะไม่เหมือนกัน มันจะมีทั้งแบบที่มีนายจ้างสปอนเซอร์แล้วก็ไม่สปอนเซอร์นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นลิงก์ไว้ให้นะ ให้เข้าไปดูอาชีพที่ สามารถขอวีซ่าทำงานได้นะคะ ส่วนใหญ่วีซ่าพวกนี้เริ่มแรกเลยเนี่ยอาจจะต้องขอเป็นแบบวีซ่าทำงานไปก่อน พอ ทำไปสักพักเนี่ยก็จะมี สิทธิ์ที่จะยื่นขอเป็นวีซ่า พี อาร์ ได้นะคะ ค่ะสำหรับวีซ่าตัวสุดท้ายของวีซ่าถาวรก็คือวีซ่าธุรกิจ เป็นวีซ่าที่เปิดโอกาสให้คนเข้ามาลงทุนทำธุรกิจในประเทศออสเตรเลีย เริ่มแรกก็คือต้องเข้ามาด้วยวีซ่าชั่วคราวก่อน ถ้าผลประกอบการหรือว่าธุรกิจไปได้ด้วยดีเนี่ยก็สามารถทำเรื่องยื่นขอเปลี่ยนเป็นวีซ่าถาวรได้นะ
ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งสำหรับใครที่มีเงินทุนในการทำธุรกิจเพื่อที่จะได้ พี อาร์ หรือว่าเป็นวีซ่าถาวรสามารถอยู่ออสเตรเลียได้นะคะ
ก็ขอเล่านิดนึงนะคะว่า อ้นมาอยู่ออสเตรเลียเนี่ยมาด้วยวีซ่าอะไรบ้างนะคะ เริ่มแรกเลยก็คือมาด้วย Work and Holiday Visa นะคะ มากันสองคนกับแฟนนะคะ แฟนเขาก็ได้ Work and Holiday Visa เหมือนกันมาด้วยกันนะคะ มาอยู่ออสเตรเลียหนึ่งปี แล้วก็กลับไปประเทศไทย ตอนนั้น Work and Holiday มันยังไม่สามารถขยายเวลาได้เป็น สอง ปี สาม ปีเลยนะคะ ก็มาอยู่ได้แค่ปีเดียว แล้วก็กลับไปประเทศไทย กลับมาอีกครั้งก็เป็นวีซ่านักเรียนนะคะ เพื่อที่จะมาเรียน เรามาเรียนปริญญาตรีบวกภาษาก็ประมาณ สี่ ปี พอเรียนจบปริญญาตรีเนี่ยมันจะมีวีซ่าที่สามารถอยู่ต่อได้หลังเรียนจบได้อีก สอง ปีนะคะ เขาเรียกเป็นอะไรนะ post graduate visa หรือว่าอะไรประมาณนี้ พอหมดวีซ่าตัวนั้นเนี่ยเราก็ขอสปอนเซอร์วีซ่าจากที่ทำงานนะคะ อยู่ได้อีก สาม ปี ตอนนี้มันก็ถือสปอนเซอร์วีซ่าจากที่ทำงานอยู่นะคะ แล้วก็พอดีว่าเหมือน อาชีพของโอนามันอยู่ใน list ของ Skill Visa หรือว่าวีซ่าทำงานที่สามารถขอ พี อาร์ ได้นะคะ ซึ่งอ้นก็สมัครไปแล้วก็ได้ invitation ของวีซ่า พี อาร์ มานะดีใจมากนะคะ ก็คือยื่นเรื่องสมัครไปแล้ว ตอนนี้ก็คือรอผลวีซ่าตัวนี้นะคะ ถ้าเกิดผ่านเนี่ยก็คืออ้นก็จะได้เป็น พี อาร์ นะคะ ได้เป็นคนของประเทศนี้นะคะ ค่ะก็ประมาณนี้นะคะ ประเภทวีซ่าของประเทศออสเตรเลียนะคะ จริงๆอ่ะมันมียิบย่อยมากเลยนะคะ มีแบบว่าไม่รู้กี่ร้อยประเภทวีซ่านะคะ แต่อันนี้ก็คือแบ่งเป็นประเภทใหญ่ๆมาให้เพื่อนๆแบบได้ไอเดียนะคะ ว่าตัวเองเหมาะกับวีซ่าประเภทไหน หวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย